มีงานวิจัยหลายงานเลยนะคะที่พูดไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติ ว่ามันมีตัวแปรหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะทำนายได้ว่าเด็กคนไหนจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่และประสบความสำเร็จไหม วันนี้โดนเอาคำถามเนี้ยมาถามทุกคนกันค่ะ โดยเพื่อให้มันไม่ยากเกินไปนะคะ ดนก็เลยมี choice ให้ทั้งหมดสอง choice ค่ะ choice ที่หนึ่งเนี่ยคือเกรดเฉลี่ย และ choice ที่สองนะคะคือคะแนนสอบ O-net A-net ทายสิคะว่าสอง choice นี้อะไรจะเป็นตัวที่ทำนายได้มากกว่าว่าเด็กคนนี้จะเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือเรียน เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะคะ วันนี้ยังคงอยู่กับหนังสือ How Children Succeed นะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ เมื่อกี้ตั้งคำถามไปหนึ่งคำถามนะคะ เพื่อให้มันไม่ยากเกินไป เดี๋ยวดนจะใบ้ให้ค่ะคำใบ้ก็คือว่าทุกคนคิดว่าข้อสอบทั้งสองแบบเนี่ยมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไง ถ้าดูเผินๆนะคะ มันก็ดูเหมือนว่าจะเหมือนกันถูกไหมคะ สมมุติว่าโดนเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยดี ก็น่าจะแปลว่าโดนเป็นเด็กเก่งเด็กฉลาดนะคะ สมมุติว่าโดนได้คะแนนสอบ O-net A-net ดี ก็น่าจะแปลว่าโดนเป็นเด็กเก่งเด็กฉลาดถูกไหมคะ แต่ว่าถ้ามันวัดความฉลาดทั้งคู่เนี่ยเราก็ไม่น่าจะมีข้อสอบสองแบบขึ้นมานะคะ ดังนั้นมันต้องมีความแตกต่างกันแน่ๆ ซึ่งความแตกต่างของมันจริงๆก็คือว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันเก็บคะแนนที่มันผสมผสานหลายเรื่องมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราส่งงานตรงเวลานะคะ เราก็จะได้คะแนน ถึงแม้ว่าการส่งงานนั้นเราจะไปลอกเพื่อนมาก็ตาม หรือว่าการที่เราเข้าเรียนหนังสือ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าเรียนแล้วเราก็จะไปเมาส์กับเพื่อนกินขนมนะคะ เราก็ยังจะได้คะแนนการเข้าเรียน ดังนั้นแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะมีการเก็บคะแนนที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แล้วก็มีมาตรฐานในการกดเกรดปล่อยเกรดไม่เหมือนกัน เมื่อมันมีมาตรฐานกัน เราก็เลยมีข้อสอบชุดที่สองขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบกลาง ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Standardized Test นะคะ ข้อสอบเนี่ยก็จะโกยเด็กทุกคนนะคะ ให้มาทำข้อสอบในวันเวลาเดียวกัน ใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน มันก็จะวัดผลความฉลาดหรือว่า ไอ คิว ได้แม่นยำมากกว่า คำใบ้โดนเนี่ยจบลงตรงนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าฟังแบบนี้แล้ว อะไรน่าจะเป็นตัววัดผลได้ดีกว่ากัน ว่าเด็กคนไหนจะประสบความสำเร็จในอนาคต คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะตอบว่าข้อสอบกลาง หรือว่า O-net A-net ถูกไหมคะ ตัวดนเองก็ตอบแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะปักใจเชื่อดนมีงานวิจัยหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ เป็นงานวิจัยที่ดนอ่านจบแล้วดนชอบมากๆเลยค่ะ เป็นงานวิจัยของคุณเจมส์เฮกแมนนะคะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่โด่งดังระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ยังได้ Nobel Prize อีกด้วย ซึ่งนอกจากคุณเจมส์เฮกแมนเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องของเศรษฐศาสตร์แล้ว เขายังได้ทำงานเรื่องการศึกษาอีกนะคะสิ่งที่เขาทำค่ะ เขาเนี่ยได้นำข้อมูลของโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่โด่งดังมากๆในประเทศสหรัฐอเมริกามาวิเคราะห์ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ชื่อโปรแกรมว่า General Educational Development Program ค่ะ ย่อว่า จี อี ดี สิ่งที่โปรแกรมนี้ทำนะคะ เขาอนุญาตให้เด็กที่คิดว่าตัวเองมีความรู้เพียงพอเนี่ยสามารถที่จะสอบเทียบเพื่อเรียนจบมัธยมปลายได้นะคะ เพราะเขามีสมมุติฐานว่าเราไปโรงเรียนเพื่อไปรับความรู้ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้นั้นเพียงพอแล้วเนี่ยเราก็ไม่น่าจะต้องเสียเวลาไปโรงเรียนจริงไหมคะ โดยเฉพาะเด็กที่มีฐานะทางบ้านยากจน เวลาเขาเป็นเงินเป็นทองมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาสอบเทียบมัธยมปลายได้ เขาก็จะประหยัดเวลาที่จะได้รีบๆเรียนจบมหาวิทยาลัยไปทำงานหาเงินนะคะ โปรแกรมนี้เรียกได้ว่า popular สุดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กเดินมา ห้า คนเนี่ยต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง คนนะคะ ที่สอบเทียบโดยโปรแกรม จี อี ดี นี้ ซึ่งคุณเจมส์เฮกแมนเนี่ยเขาก็สงสัยนะคะว่าเด็กที่สอบเทียบกับเด็กที่เรียนจบมัธยมปลายแบบปกติ เด็กกลุ่มไหนเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เขาก็เลยทำการศึกษาวิจัย ซึ่งผลเนี่ยปรากฏว่าถ้าเป็นเรื่อง ไอ คิว นะคะ เด็กทั้งสองกลุ่มนี้มี ไอ คิว ที่ใกล้เคียงกันมากๆสูสีกันสุดๆนะคะ แต่ว่าเด็กกลุ่มที่สอบเทียบเนี่ยเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะที่เด็กที่เรียนมัธยมปลายแบบปกตินะคะ เรียนจบมหาวิทยาลัยสูงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ความแตกต่างนี้นะคะทำให้คุณเจมส์เฮกแมนสงสัยว่า ไอ คิว ก็เหมือนกัน แล้วทำไมผลมันถึงออกมาไม่เหมือนกันแบบนี้ได้ล่ะ คุณเจมส์เฮกแมนนะคะ เขาได้ไปเอาตัวแปรอื่นๆนะคะ มาร่วมวิเคราะห์ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้วิเคราะห์ผิดจริงๆนะคะ เขาก็ได้ไปเอาตัวแปรอย่างเช่นเรื่องของอัตราการว่างงาน อัตราการหย่าร้าง หรือว่าเรื่องของการใช้สารเสพติดเข้ามาร่วมวิเคราะห์ด้วย ผลนะคะปรากฏว่าเด็กกลุ่มที่เขาสอบเทียบม.ปลายเนี่ยนะคะ มีผลลัพธ์เหมือนกับเด็กกลุ่มที่เรียนหนังสือไม่จบ หรือว่าออกจากการศึกษากลางคันเลยค่ะ พอผลมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยเกิดการถกเถียงกันในแวดวงวิชาการอย่างมาก คือเขาก็งงกันเนี่ยค่ะว่าเด็กกลุ่มสอบเทียบก็มี ไอ คิว นะคะที่สูงเหมือนกับเด็กกลุ่มที่มีความสามารถในการเรียนจบปริญญาตรี แล้วทำไมผลลัพธ์ของเด็กกลุ่มนี้มันดันไปเหมือนกับเด็กคนที่เรียนหนังสือไม่จบได้ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็หลังจากที่เขาพูดคุยวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำวิจัยกันอีกหลายๆครั้ง เขาก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า อ๋อ จริงๆแล้ว ไอ คิว เนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้เมื่อตอนที่เป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเรื่องของ Soft skill ค่ะ Soft skill นะคะ เป็นสิ่งที่ถูกบ่มเพาะในโรงเรียนด้วยเหมือนกัน มันคือความสามารถที่จะลากตัวเองมาเข้าเรียนในวิชาที่เราไม่อยากเรียนเลย เป็นความสามารถที่เด็กคนนึงบังคับตัวเองให้ส่งงานในวิชาที่ไม่ชอบเอาซะเลยนะคะ เป็นความสามารถนะคะในการอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากๆ หรือว่าสิ่งที่มันไม่ได้ให้ผลตอบแทนในทันที มันคือการที่เราเนี่ยยับยั้งชั่งใจต่อสิ่งที่ยั่วยุต่างๆนานา เช่น Facebook YouTube นะคะ แล้วก็บังคับตัวเองให้ทำงานให้สำเร็จให้ได้ Soft skill เหล่านี้ต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ค่ะ หลังจากที่งานวิจัยนี้นะคะ ถูกตีพิมพ์ออกไป กลายเป็นว่าโปรแกรม จี อี ดี นะคะ ถูกทบทวนครั้งใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นสถานที่ในการบ่มเพาะเด็กที่มีความฉลาดทางด้าน ไอ คิว แต่ขาดความอดทนอดกลั้นนะคะ ต่อการที่จะทำให้งานเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะ ในหนังสือเนี่ยก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็พูดไปในทางเดียวกันนะคะ ว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยสามารถสะท้อนได้ว่าเด็กคนนี้มี soft skill มากน้อยขนาดไหน แล้วก็เกรดเฉลี่ยนะคะ สามารถเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวทำนายได้ว่าเด็กคนนี้จะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนในอนาคตนะคะ แต่ว่าดนคงไม่เอามาเล่าแล้วกันเนาะ เพราะว่าใจความสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้ค่ะ ก่อนที่จะจบแล้วก็จากลากันไปนะคะ มีคนมากระซิบบอกดนว่าอยากให้ดนสรุปใจความสำคัญของสิ่งที่ดนพูดอีกสักทีหนึ่งนะคะ เผื่อว่ามีใครเขาฟังดนไปรีดผ้าไปนะคะ อาจจะจับประเด็นได้ไม่ครบนะคะ ดังนั้นดนจะขอสรุปแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเด็กคนนี้มีความฉลาดมากน้อยขนาดไหน มี ไอ คิว สูงไหมนะคะ ให้เราดูจากพวกข้อสอบกลางนะคะ เช่น O-net A-net เป็นต้นค่ะ ข้อสองค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเด็กคนนี้มี soft skill มากน้อยขนาดไหนนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นไหม เป็นคนที่มีวินัยไหม บริหารเวลาเป็นไหม ควบคุมตัวเองได้ไหม สิ่งเหล่านี้เกรดเฉลี่ยสะท้อนได้ค่ะ ข้อสามนะคะ งานวิจัยเขาออกมาแล้วทั่วโลกนะคะ ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆ ที่ทำให้เด็กคนนึงประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของ ไอ คิว แต่เป็นเรื่องของ soft skill ค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณครูนะคะ ต้องตั้งสติดีๆนะคะ เราจะต้องส่งเสริม soft skill ให้กับเด็ก แล้วก็ต้องไม่ได้เน้นย้ำเรื่อง ไอ คิว มากขนาดนั้นนะคะ ข้อสี่ ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดนค่ะ ดนว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยยังให้คุณค่ากับ ไอ คิว เยอะไปหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้ให้คุณค่ากับ soft skill นะคะ จริงๆมันต้องสลับด้านกันนะคะ โอเค วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากรู้ว่าเราจะช่วยสร้าง soft skill ให้กับเด็กได้ยังไงนะคะ ก็รอติดตามในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย